สวัสดีครับ สถาบันบำราศนราดูรนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ฉีดวัคซีนเข็มสามนะครับผม Pfizer หรือ แอสตราเซเนกานะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขกันครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ <coughs> ก็คือ กรมควบคุมโรคนะครับผมกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แจ้ง ว่าสถาบัน บำราศนราดูรนะครับ เปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนเข็มสามนะครับ Pfizer หรือ แอสตราเซเนกานะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็คือเงื่อนไขนะครับก็คือว่า เฉพาะ ท่านที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคนะครับครบสองเข็มนะครับ ระหว่างวันที่หนึ่งมกราเอ่อหนึ่งมีนาคมนะครับถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่สถาบัน บำราศนราดูรเท่านั้นนะครับผมก็คือจะไม่รับบุคคลภายนอกนะครับ อันนี้จะรับเฉพาะผู้ที่ฉีดจากสถาบันเองโดยโดยตรงนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขที่สองคือเฉพาะท่านที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับผม ครบทั้งสองเข็มนะครับ ระหว่างวันที่หนึ่งพฤษภาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือที่สถาบันบำราศนราดูรเท่านั้นเองเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับ ก็คือ จะไม่รับจากผู้ที่ฉีดจากศูนย์อื่นนะครับผม แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือเฉพาะท่านที่ฉีด วัคซีนซีโนแวคนะครับผม แล้วก็แอสตราเซเนกาสูตรไขว้ครบสองเข็มนะครับ ระหว่างวันที่หนึ่งมิถุนาถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ ที่สถาบันบำราศนราดูรเท่านั้นเองครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสาม สามข้อนะครับผม แล้วก็ <coughs> ส่วนลงทะเบียนนะครับ ก็จะเป็นกดเข้าที่ลิงก์ครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์แนบไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็สามารถเข้ารับบริการณหอประชุมอัจฉรานะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่ลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็สามารถโทรติดต่อได้เบอร์ตรงเลขหมายตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปเช่นกันครับผม ก็คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวกันว่ามีการเปิด ฉีดแอสตรา โทษทีครับเป็นการเปิดฉีด วัคซีน boosterdose เข็มที่สามนะครับของสถาบันบำราศนราดูรนะครับผม แล้วก็ยังไงพี่ๆก็ ถ้าใครยังไม่ลงหรือว่ายังไงก็รีบๆลงกันนะครับผม เพราะว่าจะมี จำนวนจำกัดแล้วครับ แล้วก็จะปิดรับโดยทันทีถ้า เต็มแล้วนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำนำคลิปที่มีประโยชน์มานำเสนอกันต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ